อ่ะต่อ ข้อสาม กำหนดให้ A เป็นหนึ่ง สาม ห้านะเป็นเซตของตัวเลขแล้ว B boy เป็นเซตหน้าตาอย่างนั้นนะครับอืม C cat เนี่ยก็เป็นเซตอย่างนี้ D dog ก็เป็นเซตอย่างนี้ ข้อใดถูกอ่าเพราะนั้นเราจะรู้ว่าข้อใดถูกเนี่ยเราต้องรู้ว่า B boy C cat และ D dog คือใครถูกป่ะ นะอ่ะขอคำนวณข้อ B boy ก่อนเลย x กำลังสองลบ สี่ x บวกสามเท่ากับศูนย์ครับผม ก็แก้สมการถูกไหม แก้ยังไงดีมา ช่วยหน่อยเร็ว เป็น
เอ่อ ก็ เอ่อ
อะไรเอ่ยคูณกันได้สามแล้วก็รวมกันได้สี่
สาม
เออสามกับหนึ่งแล้วเครื่องหมายอะไร
ลบ
ลบทั้งคู่ถูกป่ะ เพราะนั้น x ก็คือสามและหนึ่งหรือก็คือหนึ่งและสามนั่นแหละ โอเคอ่ะพี่ขอเขียนข้างบนนะ เขียนให้มันโดนนะ โอเคโดนละ หนึ่งและสาม โอเคไหม เอาล่ะพี่ทำไปเรื่อยๆนะ ขอเปลี่ยนสี C cat C cat คือจำนวนแต้มของลูกเต๋าที่หารด้วยสองไม่ลงตัวครับผมอ่าอันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก มีอะไรบ้างครับแต้มที่หารด้วยสองไม่ลงตัว
หาร หารด้วย สองไม่ลงตัวหนึ่งสาม ห้า
หมดแล้วถูกไหมมีสามตัว D dog คือจำนวนหัวเมื่อโยนเหรียญสามเหรียญฮะ ฮะคืออะไรวะ <laughs> งง อ่ะคือคืออะไรอ่ะไหนช่วยช่วยพี่แปลหน่อยดิมันคืออะไร
เอ่อ หัวที่ได้
อืม ไม่ออกเลยสักหัวได้ไหม
ได้
ศูนย์ออกหัวหนึ่ง ออกหัวหนึ่งได้ป่ะ
ได้
ออกสองหัวได้ป่ะ ออกสามหัวได้ป่ะ
ได้ ได้
ออกสี่หัวได้ป่ะ
ไม่
ไม่ได้แล้วมันมันมีมันมีแค่สามเหรียญโอเคไหม พี่ตีความอย่างนี้ถูกไหมน้อง
ห้า
น่าจะถูกนะอ่ะโอเคอ่ะงั้นงั้นเราจะเช็คแล้วนะข้อใดถูก A เท่ากับ B ไหม
เอเท่ากับสี่
อ่า A ไม่เท่ากับ B ถูกป่ะข้อหนึ่งข้อกอไก่ผิด B เท่ากับ C ไหม B เท่ากับ C ไหม
ไม่
ไม่เท่า เอ่อ A เท่ากับ C อ่ะเจอเลยนี่ตอบข้ององูโอเคป่ะ ใช่ไหม A เท่ากับ C จบอืมคลิปนี้